นายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติลงพื้นที่ให้กำลังใจศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตามที่นายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ประสานกับเจ้าคณะปกครองและวัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบที่มีศักยภาพจะตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตามพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด ทั้งนี้เพื่อให้ขวัญกำลังใจแก่ผู้ดำเนินงานจึงได้ลงพื้นที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยจังหวัดสมุทรสาครที่วัดสุทธิวาฒวรารามหรือวัดช่องลม อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ได้ร่วมกับพระเทพสาครมุนีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครเจ้าวาดวัดเจษฎาราม พระครูสิทธิธรรมภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร รักษาการเจ้าวาดวัดสุทธิวาฒวราราม นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร มอบอาหารแก่ประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน ก่อนเดินทางเยี่ยมเยียนให้กำลังใจที่วัดศาลาปูนวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สถานที่จะตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากไวรัสโควิด สิบเก้า ตลอดทั้งเป็นศูนย์ผลิตหน้ากากอนามัยแจกจ่ายกับประชาชน พระครูสิทธิธรรมภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครกล่าวว่าคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสาครได้รับการประสานจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขอวัดที่มีความพร้อมจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชน โดยพระเทพสาครมุนีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาครได้มอบหมายให้ทุกอำเภอจัดตั้งโรงทาน ซึ่งที่วัดช่องลมมีประชาชนมารับบริการจำนวนมากวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย คน
ก็ใช้ทุนทรัพย์ของวัดนะคือเริ่มแรกตั้งแต่วันที่หนึ่งมาเนี่ยเราก็วางแผนว่าใช้ทุนทรัพย์ทุนของวัดก่อน โดยเริ่มแรกก็วันแรกก็แจกไปประมาณสักสองสามร้อยชุดนะก็ปรากฏว่าประชาชนก็ให้ความสนใจเยอะ ปรากฏว่าไม่พอแจกเราก็เพิ่มเป็นวันที่สองก็เป็นสามร้อย สามร้อย สามร้อยฝ่าอะไรเนี่ยตอนนี้วันนี้เป็นวันที่สี่ที่ห้าแล้วก็เราปรากฏว่าประชาชนมากขึ้นทุกวัน แล้วก็วันนี้เพิ่มไปเป็นห้าร้อยชุด การดำเนินงานก็คงเรียบร้อยนะ เพราะว่าพอชาวบ้านหรือประชาชนเขารู้ข่าวว่าทางวัดมีศูนย์บริการอย่างเนี้ยเขาก็บริจาคเป็นเงินบ้าง เป็นวัตถุบ้าง เช่นข้าวสาร ไข่ อะไรต่ออะไรที่เขามีเขาก็เอามาสมทบ ทางวัดก็เอาไปแจกทั่วทั่วถึงเหมือนกันอย่าง
ผู้ติดเชื้อเนี่ย
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าจังหวัดสมุทรสาครมีผู้ได้รับผลกระทบจำนวนมากจากโรงงานร้านค้าต่างๆหยุดลงชั่วคราวและได้รับความเมตตาจากวัดจากคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสาครพร้อมช่วยเหลือจัดตั้งโรงทานแจกจ่ายอาหารและยังเป็นแนวทางที่ดีให้กับภาคเอกชนหลายแห่งที่ต้องการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนในลักษณะนี้ด้วย
ยังอยู่ในช่วงที่สิบกว่าราย แต่ว่าคนเฝ้าระวังเนี่ย ร้อยกว่าราย ก็ได้ประสานงานกับทางท่านเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย ก็ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่งเลย วันนี้ก็มีมีการตั้งในลักษณะเหมือนกับเป็นโรงทานอย่างเงี้ยหลายที่ทุกอำเภอ แล้วก็ จะเป็นแรงบันดาลใจให้เหมือนกับ ฝ่ายฆราวาสเนี่ย ซึ่งเป็นเจ้าของโรงงานต่างๆเนี่ยก็อยากจะตั้งด้วยเหมือนกัน ก็ก็คิดว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยก็คงจะมีการตั้งเพิ่ม อันนี้ถือว่าเป็นเป็นตัวอย่างที่พวกเราในฐานะพุทธศาสนิกชนเนี่ยได้เดินตามรอยพระสงฆ์ที่เราเคารพบูชาอยู่
ยี่สิบสาม วัด
ด้านนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าภายหลังจากการตรวจเยี่ยมศูนย์ช่วยเหลือของวัดต่างๆตนมองเห็นความร่วมมืออันดีของวัดชุมชนราชการ
ก็วันนี้นะครับเราได้ออกพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับก็คือเมื่อวันเสาร์ ที่สี่เนี่ยเราได้ออกพื้นที่
หลายวัดต่อยอดลงไปช่วยเหลือผู้เดือดร้อนที่บ้าน เช่นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง ซึ่งหลังจากพ้นจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตนจะได้ขอแนวทางจากมหาเถรสมาคม ให้คณะสงฆ์ลงไปให้ความช่วยเหลือผู้เดือดร้อนถึงที่บ้านต่อไป